กลับมาติดตามกันต่อครับ On Sight Ballthai ในเบรกสุดท้ายฮะแล้วก็เป็นประจำเป็นธรรมเนียมของรายการเรา
ครับ อืม
ที่ต้องมีแขกรับเชิญสาวๆน่ารักน่ารัก
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นอายุ 17 ปีค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อมิ้นค่ะ
ฮะ
มิ้น
น้องมิ้นน้องมิ้น
มิ้น น้องมิ้นโอเค
นะครับ น้องมิ้นอย่างที่เราทราบกันณวันนี้น้องมิ้นยังอยู่เรียนม.ปลายอยู่เลยนะ
ครับผม
ถามว่าเด็กที่สุดตั้งแต่ในเบรก4เรามี
ที่เราเชิญมา
เชิญมานะ
นี่คือเด็กสุดแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำรวมเลยนะตูเต้นะสำรวมเลยนะม.5 นะ
ไม่น่ามาเตือนเราเอาดีๆเห็น
อย่ามาทะลึ่งตึงตังกับน้องไม่ได้นะ
follow ก่อนทุกคนเลย <laughs> น้องมิ้นเอาวันนี้ใส่เสื้อเมืองทองมาอย่างที่เราทราบกันว่าน้องมิ้นเป็นแฟนเมืองทองความเป็นมาเป็นไปเป็นแฟนเมืองทองได้ยังไงครับ
ก็จริงๆมีพี่ชายที่เชียร์ทีมเมืองทองอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชอบนักเตะเมืองทองพี่ตังสรัชอยู่เย็นก็เลยมาเชียร์เมืองทองค่ะ
อ่า น้องมิ้นมีแบบว่านัดที่แบบประทับใจทำให้แบบเริ่มหลงรัก ทีมนี้ไหม
ก็เริ่มดูมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าถ้าประทับใจก็เป็นนัดเมืองทองบุรีรัมย์ที่แบบเข้ามาดูที่สนามตลอดตั้งแต่แบบเด็กๆเลยค่ะ
อ่า ปีไหนจำได้ไหมกี่ปีแล้ว
ก็ถ้าเชียร์เมืองทองมาก็เชียร์มาประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีแปลว่าน้องอ่ะ
7 ปีเลยเหรอ
เชียร์เมืองทองตั้งแต่อายุ10 ขวบนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โห
ก็ถือว่า เริ่มดูบอลตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเอาจริงๆโดยธรรมชาติผู้หญิงอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆไหมทำไมเราถึงไปสนใจฟุตบอลได้ขนาดนั้นน่ะ
มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายแบบเขาชอบดูบอลกันก็เลยแบบไปนั่งดูกับเขาแล้วก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเราก็ชอบด้วย
อืม
ใช่
สนุกด้วยคนที่บ้านดูด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
เนี่ยเพราะว่ามีพี่ชายเขาก็เชียร์เมืองทองทั้งสองคนใช่ไหมพี่ชาย
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาแล้วก็เลยแบบว่าได้ซึมซับไป
ใช่ค่ะ
จากวันที่ อายุ10 ขวบจนถึงวันนี้ นักเตะที่ชื่นชอบ
เออ
ของน้องมิ้นคือใคร
ก็เป็นพี่ตังสารัชอยู่เย็นค่ะ
โอ้เป็นพี่ตังเป็นพี่ตังวันนี้พี่ตัง
แต่พี่ตังไม่อยู่แล้วเลยตอนนี้แล้วตอนนี้มีใครที่ชื่นชอบไหมล่ะทีมปัจจุบันก็ได้
ก็จริงๆก็จะมีพี่โอ๊ตสรวิทย์พี่เตอร์วีระเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม อืม
มีอีกไหม
เออพี่เคนวิชาอุชาอะไรค่ะ
อ่าเอ้ยเขาก็พันธุ์แท้เหมือนกันนะพันธุ์แท้เหมือนกันนะ
อืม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  แต่ที่น่าสนใจนะผมว่าถามว่าในมุมที่แบบว่าน้องมิ้นแบบว่าเป็นแบบตอนนี้แบบว่าอายุ17
อืม
แฟนเมืองทองนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนที่ hardcore มากนะถ้าเทียบกับทีมอื่นๆเราไปเราแบบเราเคยแบบเจอสถานการณ์ที่แบบดูแบบดุดันไหม
เคยค่ะ
อ๋อซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นไปตะโกน
<chuckles>
เฮียอุ้มเฮียอุ้มอยู่ไอ้คือน้องมิ้น
ไม่
โบกเวกโวยวายคือตัวนี้เหรอ
เนี่ยแหละ เอออยู่เกาะเสาเลยเฮียอุ้มเฮียอุ้ม
อ๋อเหรอ บ้าหรือไงเหรอน้องยังเด็กอยู่ไม่สไตล์นั้น
เอาเป็นยังไงเวลาเราเจอพี่ๆแฟนบอล hardcore ของเมืองทอง
ก็แบบว่าเขาก็จริงเขาก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนว่ามันแค่อารมณ์เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่วันนั้นพี่เดินผ่านเขาจะสาดน้ำใส่พี่อะ <laughs> กลัวเลย น่าจะผิดที่เสื้อพี่แหละ
เป็นผมผมก็สาดนะฮะ
เออเออเออแต่แบบว่าน่ารักเนาะแฟนๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นสไตล์การเชียร์ปกติเวลาไปดู สไตล์การเชียร์ของน้องมิ้นกับพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
ก็จะนั่งแบบนั่งโซน E3 เงี้ยค่ะก็จะแบบมีร้องเพลงเชียร์บ้างตบมือตามบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะดูบอลมากกว่าค่ะ
จะเป็นตัวปี
ใช่
ใช่ไหมเป็นตัวปีใช่ไหมเป็นโซนที่นั่งเชียร์มีแบบตะโกนหลุดด่านักเตะอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ มีแต่กรรมการน่ะค่ะ
มีอ๋อมีด่ากรรมการมีชื่อไหมฮะก็ทีมีชื่อสัก
ไม่ต้องชื่อ ไม่ต้องชื่อเออไม่ต้องชื่อหรอก
อ๋อไม่ต้องเนาะไม่ต้องลงรายละเอียด
เดี๋ยวก็เข้าตาอีกอะไม่ต้องห่วง
จริงเหรอเอาถามว่าพี่แจ็คนึกภาพน้องมิ้นแบบตะโกนด่าแบบอินกับเกมอะ
คือจริงๆอยากถามว่าน้องมิ้นด่าว่าอะไร
ด่าว่าอะไรแต่กลัวออนไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวก็จะหลุดทั้งรายการนะฮะเอาความประทับใจดีกว่าเราพูดถึงเรื่องดีๆในสนามดีกว่าเวลาไปดูสนามเนี่ย
อืม
จุดที่น้องมิ้นประทับใจที่สุดมันจะเป็นจุดไหนเรื่องนอกจากเรื่องบรรยากาศอะไรพวกนี้ละ
ก็ได้เห็นแบบทุกคนช่วยกันร้องเพลงเชียร์ช่วยกันตบมือแล้วก็พี่ๆนักเตะที่แบบเขาแบบเต็มที่กับทุกๆนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็คือผมเนี่ยยังงงกับเด็กในวัยนี้ที่ไปดูบอลตั้งแต่10ขวบ
เออ
ปัจจุบัน17แล้วเป็นผู้หญิงด้วยไง
อย่าง17มาเริ่มดูผมว่ายังเข้าใจได้
เออ
นะแต่ในวัน10ขวบเข้าไปต้องมีช็อกเหมือนกันนะ
ใช่แล้วโหแล้วไปดูต่อเนื่องมาแบบ7 ปีแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ว่าเออน่าสนใจนะน่าสนใจนะ
ทุกนัดไหมน้องมิ้นไปทุกนัดไหม
ก็ถ้าในบ้านก็พยายามไปทุกนัดแล้วก็มีไปเยือนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างไปเยือนที่ว่าแบบไปแล้วแบบประทับใจที่สุดมีไหมแบบจังหวัดไหน
ก็ บุรีรัมย์แล้วกันสนามเขาสวยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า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 
อืม
สนามสวย
เออเออ
นะครับผมเอานี่อันนี้ผมคำถามนี่คือแบบว่า
แล้ว
corporate มาก
ไหน
การดูบอลให้อะไรกับน้องมิ้นบ้างโอ้โห
โอ้โหนี่คือคำถามที่ถามเด็กอายุ 17นะฮะ
รายการดีเด่นต้องเข้าเอาจริงๆนะตลาดต้องได้แล้วรายการเนี้ยอ่ะ
โอ้รายการน้ำดีจริงๆน้ำดี
เออเอาสำหรับน้องมิ้นตลอดระยะเวลาที่ดูบอลมามันให้อะไรน้องมิ้นบ้าง
ก็
ได้ด่ากรรมการค่ะ
ได้ใช้เวลากับครอบครัวเลยค่ะเพราะว่าเวลาดูบอลที่บ้านก็นั่งดูกับครอบครัวหรือว่าไปที่สนามก็ไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอเพื่อนที่สนามด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อแบบเจอเพื่อนใหม่ๆที่แบบว่าชอบทีมเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแต่ถามว่า activity ที่แบบนั่งดูบอลอยู่ที่บ้านนะผมก็อยากมี moment นั้นนะ
อืม
ไม่มีอะ
<laughs> แต่ว่าเอาจริงๆคือพี่ถามหน่อยสิคือเราอยู่ในช่วงที่แบบอ่ะเป็นวัยรุ่น
อืม
เราไม่สนใจไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งไปห้างเหมือนแบบเด็กผู้หญิงทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลือกไป enjoy กับสนามฟุตบอลแทน
เหมือนว่าชอบดูแล้วรู้สึกว่าดูแล้วมันสนุกอะไรเงี้ยค่ะเราอินกับมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือน activity หนึ่งของเราที่ไปดูบอลแบบว่าทุกๆสัปดาห์ได้ดูบอลอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม อืมอืมอืมเนี่ยอย่างเกมล่าสุดเนี่ยน้องมินเขาไปดูที่สนามมาด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
เล่าถึงบรรยากาศเกมล่าสุดหน่อยมันอาจจะแบบแปลกจากปกติเพราะมันก็อยู่ในช่วงโควิดเนาะแต่ก็เป็นเกมที่คนเยอะน้องมิ้นไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็วันนั้นคนเยอะมากทั้งแฟนเมืองทองแล้วก็แฟนบุรีรัมย์ค่ะแล้วก็เป็นแบบว่า
ได้
มีแบบว่านักเตะเมืองทองที่แบบเพิ่งติดโควิดนะเขาก็แบบกลับมาเล่นแล้วก็ทำได้เต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 นะครับ
อ่ะโอเคก่อนจะไปเล่นเกมกันน้องมิ้นเชิญชวนคุณผู้ชมมาเชียร์เมืองทองทีมเดียวกับเราหน่อยสิ
ก็เชิญชวนนะคะแฟนบอลเมืองทองหรือว่าทีมอื่นก็ได้นะคะมาติดตามเมืองทองเพราะว่าเมืองทองก็เป็นยุคแบบเลือดใหม่ Next Gen อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นยุคที่น่าติดตามค่ะแล้วก็มาดูบอลที่สนามกันแบบสนามเมืองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบมาเป็นกำลังใจให้นักเตะเมืองทองทุกๆคน
อืม
เจอน้องมิ้นทักทายได้ไหมถ่ายรูปอะไรได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะโอเค
ล่าสุดมีใครเข้าไปสัมภาษณ์มีใครเข้าไปถ่ายรูปน้องมิ้นไหม
นี่ค่ะ
คนไหนคนไหน
นี่
ลุ่มล่ามไหมคนนั้นลุ่มล่ามไหม ลุ่มล่ามไหมเขาเจอผู้หญิงนี่ปกติเขาลุ่มล่ามนะ
ไม่นะคะ
นี่
เหรอ
น้องเป็นเด็กน้องไม่โกหก
<laughs> เล่นเกมดีกว่าเล่นเกมดีกว่าเล่นเกมดีกว่า
เออนะครับเอาล่ะมาเข้าสู่ช่วงของการเล่นเกมกันหน่อยอย่างที่ทราบน้องมิ้นเป็นแฟนเมืองทอง
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้น้องมิ้นเล่นเกมทายชื่อหน่อย เราจะเอาชื่อนักฟุตบอล
อ่า
ของเมืองทองยูไนเต็ดมาโดยที่อาจจะดึงพยัญชนะดึงสระออกหน่อย
เราจะเว้นช่องไว้แล้วลองทายว่าชื่อเต็มๆของนักฟุตบอลคนนั้นเนี่ยเป็นใคร
อ่า หรือเราเปลี่ยนไหมเอาเป็นทายชื่อผู้ตัดสินไหมในเมื่ออาจจะด่าบ่อย
อ่า เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเต้เต้เอาอีกแล้วนะ
เรามี5ชื่อเพราะฉะนั้นไปดูชื่อแรกกันก่อนให้น้องมิ้นทายกันก่อนมาชื่อแรกครับมาครับ
ฮะ
โอ้โห
ได้ไหม
พีรพงษ์เรืองนินเหรอคะ
อะไรนะฮะ
พีรพงษ์เรืองนิน
พีรพงษ์เรือนนินเป็นคำตอบที่ถูกต้องโอ้โห้
เย เฮ้ยเก่งอะนะ
นี่ อันนี้ไม่ง่ายนะ
เออ
อันนี้ไม่ง่ายนะผู้รักษาประตูของเมืองทองนะครับที่เพิ่งย้ายมาในซีซั่นที่ผ่านมา
นี่จริงๆเรามีคำใบ้เพิ่มด้วยนะแต่ว่าน้องยังไม่ต้องใช้เลยนะ
ไม่ต้องใช้
เออเออเออ
ดีพี่เดียวจะไม่ต้องใช้เลยไปดูคำถามข้อที่2กันครับ เฮ้ย
ไมโอยูรอฟสกี้
มาริโอยูรอฟสกี้ลบคำใบ้ออกไปได้เลยนะพี่ผมว่า
จริงๆนี่เหลือสระอีตัวเดียวก็น่าจะพอมั้ง
เอามาเฉลยครับ ถูกต้องโอ้นี่เป็นชุดที่เขาเพิ่งใส่
อ่า
เกมล่าสุดนะ
ล่าสุดเลยล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาไปดูชื่อที่3กันหน่อยครับน่าจะยากขึ้นแล้วล่ะ
ซาดอร์มิซาเยฟค่ะ
ผมเชื่อไหม พี่แจ็คอะต้องคิดไปในทางที่ไม่ดีบ้าง
เอ้าทำไมเป็นพี่ล่ะ
ไม่รู้ผมได้ยินเสียงหัวเราะแล้วผมรู้สึกได้
ไม่คือผมมาหัวเราะเพราะว่าทีมงานเนี่ยอุตส่าห์คิดคำใบ้มาเพราะคิดว่าน้องเนี่ยจะตอบไม่ได้ แต่กลายว่าน้องได้ตั้งแต่ภาพแรกตลอดเลยเนี่ย
แล้วไม่ถึง3วิเลย
เออ
ซาโดมีซาเยฟครับถูกต้องโอเคเอาไปดูข้อที่4เอ้ยอันนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้ อันนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้ไปดูครับ
บุญทวีเทพวงศ์ค่ะ
ครับผมไม่น่า ไม่น่ามั่นใจเลย
น้องมิ้นพี่ต้องบอกน้องมิ้นอย่างนี้ก่อนคือไอ้เกมที่เราเล่นเนี่ยไม่มีเงินรางวัลอะไรนะน้องมิ้นไม่ต้องจริงจังก็ได้นะคือตอบผิดให้ดูแบบซื่อๆบ้างก็ได้
หรือแบบว่าเอาไปตัดไฮไลท์อะแบบ
ได้ค่ะ
เออ คิดหน่อยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนหักหน้าทีมงานพี่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอางี้ ข้อหน้าขอคำใบ้
โอเคค่ะ
โอเคอันนี้เราเตรียมมาแล้วนะข้อที่5ครับอันนี้ยากสุดเลย
โอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก
ยากที่สุดไปดูกันครับ
เป็นไงไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โห
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ ขนาดไม่ได้ยังปลอมเลย
คือทีมงานรู้ไว้เลยนะว่าน้องทำเพื่อทีมงานนะ ให้ทีมงานดูไม่แย่เออ
เอามา จัดคำใบ้ให้น้องหน่อย โอ้โหยากมาก
เฮนรี่เอนิเย่ค่ะ
เฮนรี่อาร์ดิเย่ครับเอาคำตอบมา ถูกต้องกองหน้าคนใหม่นะครับชาวเอสโตเนียครบ5เอาจริงๆเมื่อกี้ก็รู้แหละใช่ไหม
เออ รู้แล้วโอ้โหถ้ามาขนาดนี้ อือหืออ่ะเก่ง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 มากเก่งมาก
ครับผมอ้าวเดี๋ยว
อ่ะช่วงท้ายน้องมิ้น
ฝากช่องทางหน่อย
ฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางในการติดตามน้องมิ้นหน่อยอ่ะช่วงนี้อาจจะรบกวนให้ถอดแมสสักนิดนึง
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะก็ชื่อมินนะคะติดตามผลงานได้ที่ IG
ไอจีอะไรจ๊ะ
IG มิมมีมินค่ะ MIMMEMINT ค่ะ
อ่า โอเค
เอาไปติดตามได้เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์นี่ดูภาพเขาเรียกวันที่น้องมิ้นแบบว่า แบบไปท่องไปเที่ยวเรียนอะไรอย่างงี้
อืม
นี่ลุคแบบว่า
น่ารักน่ารัก
นี่เป็นไง นะครับ ก็เดี๋ยวพี่แจ็คเขาเผื่อมีลูกสาวไง ใช่ไหมล่ะก็จะได้แบบว่าไปดูเป็นแบบ reference
ครับผม
ครับผม
ครับผม เออกังวลว่ะพี่จะได้นะตื่นเต้นนะ
ครับผม